Fit and Firm Report.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Fit and Firm Report นะครับ อยากให้รู้กันครับตอนนี้นะฮะ เห็นป้ายแบบนี้ ผมอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม Fitness Club นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมมีคิวนะที่จะมาถ่ายน้องสองคนจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เหมือนกับผมเลยนะครับ เป็นน้องรุ่นใหม่ไฟแรง เรียกว่าตอนนี้นะ ถ้าเป็นอาจารย์นะครับ ผมจะโดนศิษย์ล้างครูอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาสองคนเป็นใครกันครับ เอ้าเนี่ยอ่ะสวัสดีด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชายสองคน
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็น้องชายวิคเตอร์แท้ๆเลย
ใช่ครับน้องชายแท้
น้องแท้ๆส่วนคนนี้นะครับ จริงๆแล้วมีว่าที่เป็นพี่เขยผมด้วย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
น้องวิคเตอร์กับน้องเมฆนะครับจาก
ครับสวัสดีครับ
จี เอ็มที
ครับผม
วี นะครับเราจะขอสัมภาษณ์น้องสองคนหน่อยกับแบบวัยใสๆวัยมันๆเนี่ยเขาออกกำลังกายแบบไหน
ครับผม อืม เอ้ยเอาจริงๆเนี่ยผมมาเล่นฟิตเนสเนี่ยผมเพราะพี่ณเล่นมาก่อนเลยนะฮะ
นั่นไง
ผมบอกเลยว่าผมมีหุ่นพี่ณเป็นไอดอลเรื่องของความ lean ความคมชัดของกล้ามเนื้อ
เออเหลือที่พี่เดินบ้างครับน้องอ่า
เออ
แล้วเมื่อกี้เล่นรายการเล่นท้อง
เล่นท้องครับผม
ครับ
เมื่อกี้เป็นการเล่นท้องแต่ว่าเมื่อกี้เมฆบอกว่าเมฆอ่ะอยากจะเสริมหน้าอกด้วย
ครับพี่ ครับผมพี่
เรามี machine มาแบบที่เล่นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำมะ
machine ที่เล่นง่ายๆสำหรับผมหมอผมขอแนะนำเป็นตัวนู้นเลย
เครื่องนี้ช่วยยังไงอกนมห่างเนี่ย
คือโอเคผมอธิบายก่อนนะฮะ คือเครื่องนี้เนี่ยเขามีชื่อในวงการเรียกว่าเครื่อง butterfly
Butterfly
ใช่ครับก็คือเหมือนกับพือปีกเหมือนผีเสื้อวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ
อ่ะ ยังไงครับ
นั่งลงไปครับผม แล้วก็นี่เลยจับสองข้างมา แล้วก็
อ่า
หนีบมาอย่างนี้ครับ
สังเกตดีนะครับว่ามันจะมีการหนีบหน้าอกนะฮะนี่คือนมหนีบหน้า
ใช่พี่
นมหนีบครับนมหนีบ
ใช่ผม
นมหนีบหน้า
สังเกตว่า ถ้าเล่นบ่อยๆเขาอาจจะสามารถโฟกัสเข้ามาถึงตรงกลางอกด้านในได้
อ๋อคือตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่แต่ว่า
ตรงตรงนี้แข็งแล้ว
ใช่ตรงเนี้ยตรงด้านนอกพี่
นะแล้วตรงนี้แข็งยัง
ตรงนี้เหรอพี่
เฮ้ย
เออ
ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันพี่
พอเลยอย่าลูบเสียว
หอมปากหอมคอนะครับการดูนมแข็งนมหนีบนะฮะ <laughs> เราพูดถึงผลงานน้องๆหน่อยนะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับน้องๆสองคนก็เป็นพิธีกร สองคนมีอะไรกันบ้างอ่ะเมฆก่อนนะ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับอย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียวครับผมเป็นเพลงประกอบหนังสั้นด้วยครับจากหนังสั้นรักคิงฟิงเกอร์ครับตอนรักนอกเวลาครับมีซีรีส์ครับผม
ครับ ครับ
Room Alone สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ครับ
ครับ อ่ะ
อ่าผมจะเล่นเป็นวิวครับผมเจ้าของห้อง สี่ศูนย์สาม เป็นผู้ชายชอบถ่ายรูปคนหนึ่งครับที่ไปพบ้รักในโซเชียล
ครับ โอ อันนี้คือผลงานของเมฆก่อนนะ
ใช่ครับ
มาฝั่งวิคเตอร์บ้าง
ครับพี่
มีอะไรบ้างตอนนี้
ก็มีอ่าซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะฮะชื่อเพลงว่าเราเลือกความรักได้เสมอครับ
ครับ
เพลงประกอบซีรีส์พี่อย่างที่เมฆบอกไป
ครับ
Room Alone สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ครับพี่ มันก็แบบเป็นเพลงที่
อืม
ต้องเรียกได้ว่าเป็นบทสรุปของซีรีส์เรื่องนี้ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็มีความเหงาอยู่ในห้องของตัวเองนะทุกคนก็มีวิธีการจัดการกับความเหงาตัวเองแตกต่างกันครับ
ครับ อืม ครับผม เหงา แล้วของเราเนี่ยเป็นเจ้าของห้องเบอร์อะไร
ของวิกเองไม่ใช่เจ้าของห้องครับพี่ผมเล่น อี พี แรกครับพี่ อี พีแรกก็คือเป็นเสนอเป็นตอนแรกเลยพี่ก็ผมเล่นคู่กับใบเฟิร์นใบเฟิร์นเขาจะเล่นเป็นแจกันครับแจกันเนี่ยเป็นเจ้าของห้อง
ครับ ครับ ครับผม
สี่ศูนย์หนึ่ง
อ่า
ครับส่วนผมเองเนี่ยในเนื้อเรื่องก็เป็นเพื่อนสนิทชื่อว่าเติร์กเป็นเพื่อนสนิทกับแจกันนะฮะ
อืม ครับ
ก็คือในเรื่องก็จะมีเรื่องราวมีกิมมิคมี conflict น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยพี่ของผมเป็นตอนแรกเลยใช่ครับ
ประมาณนั้น ต้องติดตาม ดูได้เมื่อไหร่อ่ะ
อ่าดูวันแรกนะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้เลยครับผม
ครับผมเดือนนี้นี่คือตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่
นะครับ
ใช่ครับผม ห้าสิบเจ็ดสิบอกไว้ก่อนว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผม
ครับอ่ะ
เสนอเป็นตอนแรกที่ช่อง วัน เอช ดี ครับ
นี่นะฮะ แล้วเพลงอันนี้สามารถดาวน์โหลดได้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหรือว่าใครเนี่ยอยาก
พูดต่อไป
ยังมีอีกสองช่องทางใช่ตอนนี้นะครับผมยังมีอีกสองช่องทางนอกจากดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับมี
จะดู อ่าใช่
ครับ
แอปพลิเคชัน เค เค Box
อ่าใช่ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งจาก iTunes Store ครับผม
อ่าแล้ววันนี้นะฮะก็ขอบคุณสองคนแล้วกันนะฮะ
ครับพี่
วิกเตอร์แล้วก็น้องเมฆ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไป เดี๋ยวเราสองคนได้เราสามคนแต่ไม่ใช่สองคนนะปกติมีสองคนสามคนเดี๋ยวออกกำลังกายต่อแล้วกันนะฮะส่วนช่วง
สามอ่า
Fit and Firm Report คราวหน้าจะเป็นใครติดตามได้นะครับอย่าลืม โอ ไอซี
จากเขาเท่านั้นมันก็จบคบเข้าไปก็ปวดร้าว
ครับ